กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ผม YouTube Channel ป้อมคนละคันจะมาสอนวิธีการ เลี้ยงด้วงกวางนะครับ การเลี้ยงด้วงกวางเพื่อจะนำไปชน หรือว่านำไปต่อสู้บนสังเวียนนะครับ ก็เป็นวิธีการเลี้ยงด้วงกวางของที่ผม ได้เรียนรู้จาก ลุงลุง อุ้ยที่เปิ้นสอนผมมาตั้งแต่น้อยนะครับ ผมก็เลี้ยงตามวิธี ที่เปิ้นสอนผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเลี้ยงด้วงกวางในแบบสไตล์ของYouTube Channel นะคนหลังคันแบบผมนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเป็นการเตรียมด้วงกวางนะครับ การเตรียมด้วงกวางนะครับ อันดับแรกนี่ผมจะเลี้ยงอาจจะวันนี้จะขึ้นอ้อย1 2 3 4 5 6 7จะเอาขึ้นอ้อยอยู่ประมาณ7ตัวนะครับ วันนี้ และ อีกอย่างที่ผมเตรียมไว้ก็คือน้ำนะครับ น้ำเปล่านะครับ ห้ามมีคลอรีนนะครับ เป็นน้ำบอครับที่ผมเอาไว้ ทำการจัดการให้กวางว่ายน้ำนะครับ ให้กวางว่ายน้ำก็จะเป็นน้ำบอห้ามเป็นน้ำประปานะครับ ห้ามเป็นคลอรีนครับ ผมก็เตรียมอ้อยไว้เรียบร้อย กวางพวกนี้ผมเลี้ยงอยู่ในตลับ ออมนะครับ อยู่ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ เลี้ยงอยู่ใน3 วันถึงเวลา ขึ้นอ้อย ผมเอาผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนขึ้นอ้อยเราจะทำการเอามาบินก่อนนะครับ ครับอันดับแรกผมขอเอากวางขึ้นอ้อยก่อนแล้วกันครับ เอากวางบินก่อนแล้วกันครับ เนี่ยครับทำการเอากวางบินก่อนครับ ห้อยหัวแบบนี้ครับ แล้วผมจะพันกวางให้มันบิน ตัวนี้ยังบินแต่เลย ครับสองตัวนั้นบินแล้วครับ ฟันต่อไปครับ ทำการบิน ครับบินเสร็จก็ทำการว่ายน้ำต่อครับ ครับว่ายน้ำต่อครับ นี่ทำการว่ายน้ำต่อครับ ครับว่ายน้ำอีกประมาณสัก3 นาทีครับน่าจะเอาขึ้นละ ครับพอกวางลงน้ำแล้วมันจะ นิ่งๆครับนิ่งๆบ่ขยับตัวเลยครับ เดี๋ยวสักครู่มันก็ขยับตัวครับพอมันขยับตัวได้ประมาณสัก2 นาที เราก็เอามันขึ้นมาครับ นี่ครับ ง่ายให้ตีนเหนียวขึ้นเนาะครับนะครับ พอขยับตัวแล้วเราก็นำไปขึ้นอ้อยนะครับ เพิ่มความอึดให้กับกวางเพิ่มความแกร่งนะครับเหมือนกับนักกีฬาชกมวยครับ ตอนนี้ยังบินต่ออีกครับ <laughs> ครับก็คือปีกบังคับได้ละปีกเปี้ย นี่ ครับจะเพิ่มให้กวางเขาติดเหนียวขึ้นหน่อยครับ มีข้าวที่เหนียวขึ้นหน่อย ครับเรียบร้อยครับในการนำกวางขึ้น เพื่อเตรียมขึ้นอ้อยเพื่อเตรียมขึ้นสังเวียนนะครับ ก็เดี๋ยวพอ กวางในค่ายของผม ตีมีอยู่ประมาณ10กว่าตัว ตัวแรกครับนี่ ตัวแรกครับ ตัวที่สอง ในตัวสองครับ ตัวที่สาม ปลายฮักครับ ปอกอ้อยเขาปอกอ้อยแล้ว พอดีมันตกอ้อยเลยปลายฮัก ตัวที่สาม นี่ก็ปลายฮักกันครับ ฮักจากปลามาครับตัวนี้ครับ ฮักจากปลามา ตัวที่สี่อันนี้กวางเมืองครับกวางเมืองครับพอดี เปิดเล่นกวางเขาตั้งได้แล้วก็มือผมเลี้ยง ยาวมากครับกวางเมืองตัวนี้ ขอบบนใหญ่ ใหญ่และยาวครับ ตัวอยู่ประมาณ26 27นะครับ สถานะใกล้เป็นพ่อพันธุ์และตัวนี้กวางปลาอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็อ้าเขากินหน่อยสีถาจะจนได้ ตอนนี้จะลองจนพอครับอันนี้ยาวมากครับ แบบทรงพ่อพันธุ์แล้วครับ นะครับอันนี้ก็ขึ้นอ้อยใหม่ ขึ้นอ้อยใหม่ ก็ขึ้นอ้อยใหม่ครับ ขึ้นอ้อยใหม่ นะครับกำลังขึ้นอ้อยวันแรกครับ ขึ้นอ้อยวันแรก ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะคัดวันไหนเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พร้อมกันนะครับยุบปุ่นตัวครับ ไม่ โอเคครับคัดวันไหนเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดู สำหรับคลิปนี้ EP การเลี้ยงกวางครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ